สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทานบุฟเฟ่ต์ในเครือโรงแรม Centara นะครับ ชื่อว่าห้องอาหาร Deja Brew ครับผม ตั้งอยู่ในโรงแรม Centara พระนคร วันนี้เรามากินมื้อเที่ยงโดยซื้อดิวที่ฮังกี้ฮับนะครับ อันนี้จะเป็นใบรายการเมนูที่เราสามารถสั่งได้นะครับผมสั่งได้เกือบหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าวันที่เราไปบอกว่าไม่มีปลากระพงนะครับผม ส่วนนี้เป็นหม้อซุปเสฉวนครับผม ออกใสๆครับผมไม่ได้ข้นเหนียวอะไร อันนี้จะเป็นส่วนของสลัดบาร์นะครับ แล้วก็มีผลไม้ด้วย ก็จะมีแตงโม แก้วมังกรครับผม จานแรกที่เราได้จะเป็นไทยสไตล์บีฟนะครับ ส่วนจานนี้จะเป็นสลัดปูกับลูกพีชและแพรอบนะครับ จานนี้คือลาซานญ่าเห็ดหน้าตาออกคล้ายแป้งโรตีทอดกรอบ จานนี้คือหมูอบเสิร์ฟพร้อมกับสลัด lettuce นะครับ จานนี้คือมินิเบอร์เกอร์กุ้งและปลาหมึกทอดนะครับ เสิร์ฟด้วยเฟรนช์ฟราย อันนี้จะเป็นอูกาแตงไก่ชีสนะครับ ครับผมก็สั่งคู่กับ meatball อบชีสมาด้วยครับผม จานนี้ที่เด็ดเลยครับผมเป็นหมูสอดไส้แฮมและชีส จานนี้คือสปาเกตตี้เส้นดำกุ้งทอดกรอบ จานถัดมาคือยากิโซบะหมู จานนี้คือเฟตตูชินี่ไก่เทริยากิ จานนี้คือเพนเน่ผัดกะเพรา meatball ตบท้ายด้วยของหวานครับผม อันนี้จะเป็น corn cake family ครับ ก็จะมีไอติมรสวานิลา เสิร์ฟคู่กับคอร์นเฟลกไอติมแล้วก็ซอสคาราเมลครับ รีวิวโดยรวมถือว่าคุ้มนะครับ ทานอาหารโรงแรมหัวละไม่เกิน สี่ร้อย บาท แล้วก็โปรนี้เขาจัดถึงกุมภาพันธ์แล้วครับ แต่ว่าเมนูที่ผมดูล่าสุดจะไม่ใช่เมนูนี้แล้ว แล้วเขาจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆครับผม ผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ